อันนี้เราละสองร้อย
เอาหนัง
ขายดีดีบ่ อีหยังนี่ กบ แม่น กบพุ่นนี่นะ หนังเพิ่นมัดจักบาทคือมัดใหญ่แท้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า
แต่สิเจ็ดสิบเนาะปีใหม่เนาะ
มะขามมันได้ลานั่น
อ่ะแม่ค่ะ
แปดสิบบาท
เอาถุงเอาถุงมา
โลละสองร้อย
อืมเจ็ดค่าค่ำก็มี
เด้เขียดก็ค่ำจังไดเออ
เออ ก็มีเนาะ เจ็ด
ขายแล้วห้อยๆอยู่บ่ค่ำสิขาย
ร้อยเดียวจ้ะ
แซ่บได้อหั่น
แซ่บแล้วนอกแกงก็ได้
หน้ารถเธอไม่ได้เอาลงมา
จ๋า
ใช่ไหมแม่ เอาได้ก็แม่มะขามยายจะจ่ายเงินไหน
เจ็ดอีโม ถุงจักบาทละหั่นเจ็ดค่าค่ำ
จ้า
เอาไปแกงถ้ามีดอก
ไปค่ะ
ไปออม
ง่ายบ่เนี่ย นี่ก็มี
เกียดเราได้ขายดีเนาะ
มะขาม
ผู้ก็ยังได้ขาย
ไม่ต้องไม่ต้องนะเขาทำเป็นโลแล้ว
ผู้ก็ยังได้ขาย
ตายแล้วเนาะมันทับกัน
เกียดค่าค่ำเรานั่นได้ขายดี อืม เป็นหมูเป็นไก่เรากินดูเลยเด้
ช้อนห้าสิบ
เอาไปหมก
แม่น ยังนี่ก็อ้อมใส่กระปู ยังมันกับปีก็ตำบัว
มันอยู่ได้ข่อยมาข่อยซื้อเมื่อปีเขียดหมูเรา มันมัน
ของไผ่เนาะ
ดีของเพิ่นอยู่ตัวไผมากก็เอาไผมากก็เอาติดใจก็ได้ เออหนังเราน่ะ ก็จะดีตัว เราได้ขายดี อ้อ คุ้มไหมล่ะใครก็ซื้อ แนวอื่น
ร้อยเดียว
มะขามขายจังได๋
โลร้อยเจ้าแม่
สามมัด
บาทเขา
ที่เส้นเดียวกับอิ่ม
เกียร์ห้าสิบบาทจ้า
ก็คุณเอามาแต่ใส่เนาะ เจ็ดขาค่ำ
บ้านเฮาบ่มี
แม่ หนังภาพยนตร์
สามหกสามสิบแปด
ซื้อเมื่อที่กวางซื้อก็กินอยู่
แซ่บอยู่หนังเรา มันอ่อน หนังเรา
มัดจะบาทน่ะ
แปดสิบจ้ะแม่
อ้าวผู้กิน
คนคืน
เป็นปีใหม่
คืนน้ำกรดเพิ่น้
โอ
<laughs>
คักบ่วะ
ขึ้นเบิดคูแนวแล้วแต่หมูยังขึ้น
ห้าสิบบาทจ้ะ แปดสาม สองร้อยสี่สิบ แปดสามยี่สิบสี่ทอนเจ็ดร้อยหก
เจ็ดหมูได้กินบางหลายขาบถุงหนึ่ง เอาไปปิ้งที่ก่อนมันมันเจ็ดหมู
มาบ่
เออก็ปิ้งเอาไปปิ้ง
เป็นเราผิดมาแค่แค่แค่กัน
หมูตัวละแปดสิบบาทแม่